สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บทเรียนเรื่องของพื้นฐานการหา Trend นะครับ ก็เป็นการปูพื้นฐานนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ และก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับหรือเราต้องการขายอะไรหรือว่าขายแล้วมันจะ work ไหมนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ทำความเข้าใจเลยคือจริงๆแล้วบนโลกของเราครับมันมีคำว่า Trend นะครับ ที่เรียกตก Trend ตก Trend นะครับก็คือ Trend ที่มันไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ขายสินค้านั้นๆได้นะครับ หรือว่าบางทีเราตาม Trend ไม่ทันนะครับ มันก็สินค้าบางประเภทมันก็จะแบบว่าหมดโอกาสในการขายไปหรือว่าขายได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงนะครับเครื่องมือนะครับ สำหรับการหา Trend นะครับ ซึ่งมีทั้งแบบฟรีนะครับ แล้วก็แบบเสียตังค์นะครับ ซึ่งความสามารถของแต่ละเครื่องมือก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นำไปใช้ได้นะครับสำหรับทุกๆคนเลยที่อาจจะอยากหาเรื่องของสินค้าไปขายนะครับในโลกออนไลน์ต่างๆนะครับ หรือว่าอยากจะขายอาหารขายอะไรนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ต่อใช้ได้เลยนะครับ อย่างแรกครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับเรื่องของว่าปัญหาที่เราพบเลยก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่หลายๆที่เจอกันเยอะมากนะครับ มีทุกอย่างแล้วมีเงินมี knowledge ก็คือมีมีแนวคิดและมีสิ่งที่เราชอบแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะขายอะไรดี หรือมันจะขายดีไหมนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่เราไม่ทราบนะครับ ก็คือเราไม่รู้จะเราจะขายที่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ช่องทางการขายมันมีเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ยิ่งออนไลน์เนี่ย มีทั้งตัวแทนขายที่เป็นจะเป็น Shopee นะครับ Lazada ที่หลายๆร้านเนี่ยก็ไปลงสินค้ากัน จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันกระหน่ำเลยนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเป็นในเรื่องของอาหารล่ะนะครับ ตอนนี้มันก็มีในเรื่องของว่าเอ้ยเราขายกับใครดี เช่น GrabFood ไหม หรือว่าจะเป็น ไลน์ แมน Robinhood นะครับ หรือว่า Food Panda นะครับ พวกนี้ครับล้วนเป็นช่องทางที่ร้านอาหารหลายๆร้านนะครับ ยิ่งในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพนะครับ ก็หลายๆคนนะครับใช้บริการพวกนี้แทบทั้งนั้นเลยนะครับ โดยที่ อ่า Grab Food นะครับ Food Panda Line Man Robinhood พวกนี้นะครับ มันก็จะได้ส่วนต่างทางการตลาดจะเป็น อ่า สิบแปด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่แล้วแต่ดีลนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นส่วนที่เราต้องมาพิจารณากันเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่คิดถึงเรื่องพวกนี้เลยนะครับ เราจะพูดถึงง่ายๆว่า เอ๊ะ เราจะขายอะไร แล้วสิ่งสิ่งที่เราจะขายเนี่ย มันอยู่ใน Trend ไหมนะ โอเค ต่อมาครับ เครื่องมือที่เราจะพูดกันนะครับ สาม เครื่องมือนะครับ จะมี หนึ่ง คือ Google Trend นะครับ สอง Wisesight Trend นะครับ สาม Ahrefs นะครับ ก็มีทั้งเครื่องมือนะครับ ที่เป็นแบบฟรีและไม่ฟรีเหมือนบอกไปช่วงต้นเลยนะครับ พวกนี้นะครับ เครื่องมือที่เราพูดไปเมื่อกี้ครับ มันใช้ทำอะไรนะครับ ก็อย่างแรกครับ หาไอเดียทำคอนเทนต์นะครับ สินค้าหลายๆอย่างนะครับ มีแค่ฟังก์ชันไม่ได้ หรือว่าพูดง่าย อ่า เรานะครับ ขายกระทะเนาะ หรือว่าเราขายอาหารนะครับ บางทีต้องมีในเรื่องของไอเดียการนำเสนอด้วยนะครับ ว่าเราเสนอแบบไหนดี แบบว่าเสนอในเรื่องของ เอ๊ะ วัสดุการทำไหม วัสดุที่เป็นของสินค้านั้นๆไหม หรือกระบวนการทำไหม หรือว่าเป็นการว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับ พวกนี้จะเป็นหา หาไอเดียการทำคอนเทนต์ที่ตรงนะครับ กับสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปก็คือการหา customer insight นะครับ หรือว่าลูกค้าเนี่ยเห็นสินค้าแบบไหนชอบสินค้าแบบไหน แล้วก็เขาเนี่ย เอ่อ ชอบเพราะอะไรนะครับ เช่นบางที อ่า อย่างเช่นมี อ่า เรื่องของตัวอาหารเนาะที่ลูกค้าชอบอาจจะแบบชอบเฟรนช์ฟรายของแบรนด์ A นะครับ แต่ว่าชอบไก่ทอดของแบรนด์ B อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำเราเห็นว่า เอ๊ะ เขาชอบสิ่งไหนนะ แล้วเขาชอบเพราะอะไร แล้วสิ่งไหนมันดีหรือไม่ดี เราจะได้เอามาประยุกต์นะครับ กับสิ่งที่เราต้องการจะขายนะครับ ให้ตรงใจแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้น ต่อมาก็คือใช้เปรียบเทียบ keyword นะครับ เช่นนะครับ เรามีเก้าอี้อยู่สองประเภทเนาะ เราอยากจะขายเก้าอี้สองแบบนี้ หนึ่งคือเก้าอี้ที่สำหรับ gaming นะครับ กับสองเก้าอี้เพื่อสุขภาพ อ่า แนวออฟฟิศนะครับ เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีเงินแค่สามารถลงทุนได้อย่างเดียวเนี่ย เราจะลงทุนกับอะไรนะครับ อ่า เราก็จะสามารถจะเปรียบเทียบสอง keyword นี้ได้ว่า สอง keyword ที่เราคิดว่าเราจะขายหรือว่าเราจะหา Trend ตัวเนี้ย อันไหนมันตอบโจทย์มากกว่ากัน แล้วอันไหนเป็นที่ต้องการของตลาดณขณะนี้ หรือมันสามารถทำการตลาดแบบไหนได้บ้างนะครับ พวกนี้นะครับล้วนเราสามารถหา Trend แล้วก็นำไปสู่การหาไอเดียใหม่ๆในการที่เราจะไปซื้อของมาขายหรือเราสามารถนำมาทำการตลาดได้นั่นเองนะครับ